บทที่ สามพันสามร้อยห้าสิบเก้า การแสดงออกของหม่าซือหลงทำให้แม้แต่เกาเจิ้งชางยังรู้สึกวิตกเล็กน้อยในใจ พวกเขาไม่เคยเห็นหม่าซือหลงโกรธขนาดนี้มาหลายปีแล้ว เกาเจิ้งชางถามว่า ปรมาจารย์หม่าเกิดอะไรขึ้น หม่าซือหลงกัดฟันในขณะนี้และโกรธมากจนพูดไม่ออกและเจตนาฆ่าในดวงตาของเขาก็ราวกับไฟ ไม่เคยโกรธขนาดนี้มาก่อน เขาแค่ยืนขึ้นและก้าวไปข้างหน้า ผลก็คือร่างกายของเขาเดินกระเพลกและทรุดตัวลงนั่งด้านหลังเขา ก่อนที่หม่าซือหลงจะพูดกับเจ้าของร้านขายยา เขาคิดถึงความเป็นไปได้ต่างๆมากมาย แต่เขาไม่เคยคิดเลยว่าสมุนไพรที่ปลูกอย่างระมัดระวังนั้นจะถูกแย่งชิงไป ไม่มีใครรู้ถึงความสำคัญของสมุนไพรนั้นต่อหม่าซือหลง เมื่อเห็นการแสดงออกของหม่าซือหลงทุกคนก็ถามหม่าซือหลงอย่างระมัดระวังหลายครั้ง จากนั้นหม่าซือหลงก็หายใจเข้าลึกๆ และลุกขึ้นยืนอีกครั้ง ขณะที่หม่าซือหลงรีบเดินออกไปนอกคฤหาสน์ของเจ้าเมืองซวนหวู่ เขาพูดกับผู้นำนิกายที่อยู่ในปัจจุบัน ท่านควรไปที่เมืองหงไฟก่อน ไม่เพียงแต่ร้านขายเวชภัณฑ์ของฉันเท่านั้นที่ถูกปล้นวัตถุดิบทางการแพทย์ แต่คนของฉันหลายคนก็ถูกสังหารด้วย ฉันจะไปดูก่อน เมื่อได้ยินดังนั้นทุกคนก็ตกตะลึง เมื่อเจ้าของร้านยามาตามหามาซือหลงมาก่อน มาซือหลงเพียงแต่รู้ว่ามีคนในร้านขายยากำลังจะแย่งยาไป เขาไม่สนใจเลย และบอกกับผู้นำนิกายอื่นๆโดยตรง ผู้นำนิกายอื่นๆเมื่อเห็นมาซือหลงสงบมากก็ไม่สนใจเช่นกัน แม้ว่าเรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นมาหลายปีแล้ว แต่พวกเขาก็รู้ด้วยว่าในร้านขายยาของมาซือหลงมีสมุนไพรล้ำค่าที่นักบู๊หลายคนอยากได้ ผู้นำนิกายที่อยู่ตอนนี้ต่างก็คิดเกี่ยวกับการฆาตกรรมผู้อาวุโสคนที่สองและไม่ได้ใส่ใจกับเรื่องนี้มากนัก คิดว่านักบู๊บางคนที่มีสายตาสั้นอยากลองนึกถึงสมุนไพรที่ทรงคุณค่าที่สุดในร้าน อย่างไรก็ตามในสายตาของผู้นำนิกายเหล่านี้ ใครก็ตามที่ต้องการแย่งชิงวัตถุดิบยาจากร้านขายยาของมาซื่อหลงก็แค่แสวงหาความตายและไม่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ดังนั้นผู้นำนิกายเหล่านี้จึงไม่เคยถามมาก่อน ในขณะนี้ผู้นำนิกายเหล่านี้เห็นการเปลี่ยนแปลงในอารมณ์ของมาซื่อหลงและตระหนักถึงความจริงจังของเรื่องนี้ เมื่อเห็นร่างที่จากไปของมาซื่อหลง ผู้นำนิกายก็พูดคุยกัน คนนี้คือใครเขากล้าหาญมากจนกล้าปล้นร้านขายยาของปรมาจารย์มา ดูเจตนาฆ่าของปรมาจารย์หมาเมื่อกี้นี้ ดูเหมือนว่าว่าสมุนไพรล้ำค่าที่สุดถูกเอาไปหมดแล้วซึ่งน่าเสียดาย ดูเหมือนว่าในเมืองซวนหวู่มีมังกรและเสือหมอบซ่อนอยู่ในขณะนี้ เขาสามารถแย่งชิงวัสดุล้ำค่าจากร้านขายยาของอาจารย์หมาได้ หลายคนรู้สึกสงสารสิ่งนี้ เพราะพวกเขามีคนจำนวนมากเช่นกัน จุดเริ่มต้นมีการผลิตหิน อาถรรพ์คุณภาพสูงจำนวนมาก และพวกเขาพยายามแลกเปลี่ยนกับพืชสมุนไพรในมือของหม่าซือหลง แต่สุดท้ายก็ล้มเหลว ในเวลานั้นยังมีผู้นำนิกายบางคนที่ส่งคนที่แข็งแกร่งไปขโมย แต่พวกเขาก็ล้มเหลวเช่นกัน และในที่สุดก็ต้องยอมแพ้ แต่พวกเขาไม่ได้คาดหวังว่ามันจะถูกคนอื่นแย่งชิงไป พวกเขาสงสัยอย่างมากเกี่ยวกับตัวตนของบุคคลที่นำวัสดุยาออกไป แม้แต่เกาเจิ้งชางก็ยังดูเคร่งขรึมในเวลานี้ ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความโกรธ เขาตั้งใจมาตลอดที่จะนำสมุนไพรในมือของหม่าซือหลงไปไว้ แต่มันไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม ดังนั้นเขาจึงไม่เคยทำอะไรเลย ตอนนี้เมื่อคนอื่นแย่งชิงไปเขาก็รู้สึกทุกข์ใจมาก เกาเจิ้งชางกัดฟัน ตอนนี้มีนักบูมากมายที่กล้ายั่วยุเราตามใจชอบ บทที่ สามพันสามร้อยหกสิบ สิ่งที่ไม่มีใครรู้ก็คือสมุนไพรที่หายากและล้ำค่าในสายตาของพวกเขายังคงอยู่ในร้านขายยาของหม่าซือหลง ไม่มีใครคิดว่าคนที่ขโมยยาของหม่าซือหลงเป็นคนคนเดียวกันกับที่สังหารผู้อาวุโสคนที่สองของคฤหาสน์เจ้าเมืองซวนหวู่ หยางเฉินคนที่พวกเขากำลังตามหา สิ่งที่สำคัญที่สุดคือผู้นำนิกายในปัจจุบันและเกาเจิ้งชางไม่เคยคิดเลยว่าสมุนไพรที่พวกเขาอยากได้มาโดยตลอดนั้นได้สูญเสียคุณสมบัติทางยาที่แท้จริงไปนานแล้ว ตอนนี้พืชสมุนไพรนั้นมีเพียงรูปลักษณ์และชื่อเท่านั้น มันดูดีมาก เมื่อมองดูภายนอกและรัศมีของมันก็แข็งแกร่งมาก แต่ภายในนั้นเน่าเปื่อยและเสื่อมโทรมไปนานแล้ว และเป็นไปไม่ได้ที่จะบรรลุผลตามที่ต้องการ หากสมุนไพรนั้นได้รับการขัดเกลาเป็นยาจริงๆ มันก็จะเป็นเพียงยาที่จะฆ่าพวกเขาได้ ดังนั้นหยางเฉินจึงนำวัสดุยาธรรมดาเหล่านั้นออกไปและไม่เต็มใจที่จะเอาขยะที่คนอื่นมองว่าเป็นสมบัติออกไป หลังจากนั้นผู้นำนิกายอื่นๆ นำโดยเกาเจิ้งชางได้ตรงไปยังเมืองหงไฟ หม่าซือหลงรีบกลับไปที่ร้านขายยาแล้ว ระหว่างทางหม่าซือหลงยังคงสวดภาวนาในใจของเขาอย่างลับๆ นี่ต้องไม่เป็นความจริง ไอสารเลวที่เอาวัตถุดิบยาออกไปนั้น ต้องใช้วัตถุดิบยาอื่นๆ มันไม่ใช่สมุนไพรที่ฉันดูแลรักษาอย่างพิถีพิถันอย่างแน่นอน โลกบูโบราณกลางทั้งหมด มีคนไม่กี่คนที่รู้จักพืชสมุนไพรชนิดนี้ เห็นได้ชัดว่าหม่าซือหลงไม่สามารถยอมรับความจริงนี้ได้ และเขาก็ไม่ต้องการที่จะเชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริง เมื่อหม่าซือหลงมาที่ร้านขายยาและเห็นศพอยู่บนพื้น เขาก็โกรธมากถึงขนาดกล้าที่จะฆ่าคนของเขาในดินแดนของเขา นี่เป็นการยั่วยุเขาอย่างเห็นได้ชัด หม่าซือหลงแอบสาบานว่าจะฆ่าชายที่ขโมยยาด้วยมือของเขาเอง เมื่อดวงตาของหม่าซือหลงสังเกตเห็นว่าสมุนไพรล้ำค่าในตู้โชว์ยังคงอยู่ตรงกลางร้านขายยา เขาก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกทันที ตู้กระจกของพืชสมุนไพรนี้ถูกทุบ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ถูกเอาออกไป เห็นได้ชัดว่าเขาเป็นคนโง่เขลา เขาคงแค่อยากจะจัดการกับฉัน หากเป็นเช่นนั้นเขาก็ไม่ทราบถึงคุณค่าของพืชสมุนไพรในสวนหลังบ้านอย่างแน่นอน และเขาจะไม่มีวันนำพืชสมุนไพรนั้นออกไป ท้ายที่สุดแล้วผู้คนส่วนใหญ่จะไม่นำสมุนไพรที่ปลูกไว้บนพื้นออกไป และไม่มีประโยชน์ที่จะนำพวกมันไปด้วย หม่าซือหลงปาดเหงื่อออกจากใบหน้าและปลอบใจตัวเองอยู่ในใจ แม้ว่าเขาจะเห็นว่าประตูลับที่นำไปสู่สวนหลังบ้านถูกทำลายแล้ว แต่หม่าซือหลงก็ยังคงเชื่ออย่างแน่วแน่ว่าสมุนไพรที่เขาใส่ใจมากที่สุดยังคงมีอยู่ เมื่อเจ้าของร้านยาเห็นหม่าซือหลงกลับมา เขาก็ซ่อนตัวอยู่นานก่อนที่จะรวบรวมความกล้าที่จะลุกขึ้นยืน ก่อนที่หม่าซือหลงจะกลับมา ผู้ชายคนนี้เคยคิดที่จะวิ่งหนีมานับครั้งไม่ถ้วน แต่สุดท้ายเขาก็ยังไม่กล้าที่จะทำ เพราะเขารู้ดีว่าด้วยความสามารถของเขา แม้ว่าเขาจะวิ่งไปจนสุดทางก็ตาม ถ้าอยู่ในโลกนี้หม่าซือหลงจะพบเขา หากเขาหลบหนีและถูกจับได้ เขาไม่มีโอกาสรอดอย่างแน่นอน แต่หากเขาอยู่และยอมรับความผิดพลาด อาจมีความหวังริบหรี่ ตุบ เจ้าของร้านยาคุกเข่าตรงหน้าหม่าซือหลง ฉันขอโทษเจ้าสำนักหม่า ฉันมันเปล่าประโยชน์ ฉันล้มเหลวในการปกป้องสมุนไพรของท่าน ฉันสมควรตาย ฉันสมควรตาย เจ้าของร้านขายยาตบหน้าตัวเองอย่างสิ้นหวังในขณะที่ยอมรับความผิดพลาดของเขา ไสหัวไปให้พ้น หม่าซือหลงไม่มีอารมณ์ที่จะฟังสิ่งนี้ในเวลานี้ เขาคำรามด้วยความโกรธเตะ เจ้าของร้านขายยาออกไปจากเขา แล้วจึงเดินไปที่สวนหลังบ้านทันที
เมื่อเห็นว่าพืชสมุนไพรในสวนหลังบ้านหายไป หม่าซือหลงก็ตัวแข็งทื่อทันใด
บทที่ สามพันสามร้อยหกสิบเอ็ด หม่าซือหลงปลอบใจตัวเองตลอดทางโชคดีที่คิดว่าสมุนไพรล้ำค่าที่สุดยังต้องอยู่ที่นั่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อหม่าซือหลงเห็นว่าสมบัติของร้านที่หลายคนคิดถึงยังคงอยู่ที่ใจกลางร้านขายวัสดุยา เขาก็ยิ่งมั่นใจมากขึ้นว่าคนที่ปล้นวัสดุยาในครั้งนี้ก็แค่มองหาปัญหาและคงไม่ได้เรียนเรื่องสมุนไพรแน่นอน อย่างไรก็ตามสมุนไพรที่เขารักมากที่สุดนี้ถูกกำจัดออกไปในที่สุด และหม่าซือหลงแทบจะหายใจไม่ออก ไอสารเลว ไอสารเลว สัตว์ตัวไหนที่เอาหญ้าสมุนไพรของฉันไป ไอสวะเอ้ย หม่าซื่อหลงกำหมัดแน่นแล้วคำราม แต่ก่อนที่เขาจะคำรามจบเขาก็กระอักเลือดออกมาเต็มปาก หม่าซือหลงไม่เคยคิดฝันว่าสมุนไพรที่เขาปลูกไว้อย่างทนุถนอมจะถูกขโมยไป เขาไม่เข้าใจจริงๆว่าคนที่ขโมยสมุนไพรค้นพบมันได้อย่างไร ท้ายที่สุดแล้วไม่มีใครในโลกบูโบราณกลางที่รู้เกี่ยวกับลานเล็กๆนี้ ยกเว้นเขาและเจ้าของร้านขายยา แม้แต่คนงานที่สร้างลานเล็กๆนี้ก็ถูกฆ่าปิดปากไปแล้ว นอกจากนี้เขายังจัดรูปแบบพิเศษที่ประตูลับเพื่อซ่อนกลิ่นของสมุนไพรนี้เพื่อไม่ให้ผู้อื่นค้นพบ พืชสมุนไพรนี้มีอยู่แล้วเมื่อหม่าซือหลงเกิดมาเป็นพ่อของเขาที่พาเขามาที่นี่ และชายชราที่เป็นเจ้าของร้านขายยาก็เป็นคนสนิทกับพ่อของเขาในเวลานั้น ดังนั้นหลังจากที่พ่อของมาซือหลงเสียชีวิต มีเพียงเจ้าของร้านขายยาและมาซือหลงเท่านั้นที่รู้ และเจ้าของร้านขายยาก็เป็นคนที่น่าเชื่อถือเช่นกัน หลายปีที่ผ่านมาสมุนไพรนี้ถูกซ่อนและปกป้องเป็นอย่างดี และไม่มีใครค้นพบมันเลย เจ้าของร้านยาสมุนไพร
อยู่ที่นี่ทุกวันและให้ความสำคัญกับการบำรุงรักษาอีกด้วย แต่ในท้ายที่สุดพืชสมุนไพรก็ยังคงถูกขโมยออกไป และเป็นเรื่องยากสำหรับหมาซือหลงที่จะยอมรับความจริงนี้
เจ้าของร้านขายยาคลานจากด้านนอกไปยังสวนหลังบ้าน และยังคงคุกเข่าข้างหลังหมาซือหลง ตัวสั่นไปทั้งตัว ดวงตาของหมาซือหลงแดงก่ำในขณะที่เขาจ้องมองไปที่เจ้าของร้านขายยาและพูดด้วยเจตนาฆ่า บอกฉันหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้น เจ้าของร้านขายยาตกใจกลัวแทบตาย จากนั้นเขาก็อธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ทันที หลังจากได้ยินสิ่งนี้มาซือหลงยังคงจ้องมองไปที่เจ้าของร้านขายยาและพูดด้วยความโกรธ ในโลกบูโบราณกลาง มีเพียงเราสองคนเท่านั้นที่รู้ความลับของสวนหลังบ้านนี้ เขาจะรู้ได้อย่างไร เมื่อได้ยินสิ่งนี้จู่ๆร้านขายยาก็รู้สึกไม่สบายใจ เขาเข้าใจดีในสิ่งที่หมาซือหลง หมายถึง เขาก้มหัวอย่างสิ้นหวังทันที และอธิบายว่า ท่านอาจารย์หมาฉันไม่รู้จริงๆ ฉันระมัดระวังมาตลอดพวกที่ดูแลร้านขายยาไม่เคยเข้ามาในห้องข้างในเลย และพวกเขาไม่รู้ว่ามีห้องลับอยู่ประตูลานบ้าน ฉันเข้าออกทุกวันระวังมาก ไม่เคยเปิดเผยให้ใครรู้เลย ฉันไม่รู้จริงๆ และยังรู้ว่าตอนนี้ฉันพูดอะไรไปก็ไม่มีประโยชน์ มันเป็นความผิดของฉันเอง ฉันสมควรตาย ฉันสมควรตาย เจ้าของร้านยาพูดพร้อมกับตบตัวเองต่อไป อย่างไรก็ตามในใจเจ้าของร้านขายยาไม่ได้มีความมั่นใจมากนัก แม้ว่าหยางเฉินจะค้นพบว่ามีวัสดุยาอื่นๆ ที่มีอายุหลายร้อยปีจริงๆอยู่ในร้านขายยา แต่เขาก็ไม่ได้เข้ามาในสวนหลังบ้านทันที หยางเฉินตามทันเจ้าของร้านขายยาหลังจากที่เขาซ่อนตัวอยู่ในสวนหลังบ้านเท่านั้น แน่นอนว่าเจ้าของร้านขายยาไม่กล้าบอกเรื่องนี้กับหมาซือหลง และยืนยันว่าเขาไม่รู้ว่าชายหนุ่มคนนั้นเข้ามาได้อย่างไร บทที่ สามพันหกร้อยหกสิบสอง หมาซือหลงไม่รู้ว่าในขณะนี้เจ้าของร้านขายยากำลังพูดความจริงหรือโกหก แต่การสูญเสียวัตถุดิบยาทำให้เขาโกรธมาก หมาซือหลงขัดจังหวะเจ้าของร้านยาด้วยน้ำเสียงเย็นชา และสายตาที่แดงก่ำว่า ในเมื่อแกก็รู้ว่าตนเองสมควรตาย งั้นก็ตายซะ ดังที่หมาซือหลงพูดเช่นนี้ พลังปราณไหลเวียนอยู่ในฝ่ามือของเขา และดูเหมือนเขาต้องการทำอะไรบางอย่าง ดูเหมือนว่าเขากำลังจะตบเจ้าของร้านขายยาให้ตายคามือ เมื่อเจ้าของร้านยาเห็นดังนั้นเขาก็ตะลึงทันที ท่านอาจารย์หมาโปรดไว้ชีวิตด้วย โปรดไว้ชีวิตในชีวิตของฉัน ได้ติดตามพ่อของท่านมาตลอด ได้โปรดไว้ชีวิตแก่แก่คนนี้ด้วย ฉันยังมีครอบครัวที่ต้องดูแลโปรดอย่าฆ่าฉันเลย ให้เวลาฉันสักหน่อย ฉันจะสืบให้ชัดเจนว่าไอ้สารเลวนั่นเป็นใคร และฉันจะตามหาเขาให้เจอแน่ ก่อนที่เจ้าของร้านยาจะพูดจบ หม่าซือหลงก็จับคอเขาแล้วยกขึ้น เจ้าของร้านยารู้สึกสิ้นหวังและพูดไม่ออกอย่างยิ่ง หยางเฉินบีบคอของเขาเช่นนี้ และเกือบจะรัดคอเขาจนตาย อย่างไรก็ตามไม่นาน หลังจากนั้นหม่าซือหลงก็ยังปฏิบัติต่อเขาเช่นนี้อีก ร่างกายของหม่าซือหลงสั่นเทาด้วยความโกรธ เขากัดฟันและพูดว่า แกควรรู้ว่าสมุนไพรนั้นสำคัญต่อฉันเพียงใด แม้แต่สำนักว่านหลงทั้งหมดก็ไม่สามารถเปรียบเทียบกับสมุนไพรนั้นได้ แต่แก แกเฝ้าดูมันถูกทำลายและปล่อยให้ไอ้สารเลวเอาออกไป หม่าซือหลงระงับความโกรธของเขาและคิดเกี่ยวกับมันหลายครั้งก่อนที่จะเลือกให้โอกาสเจ้าของร้านขายยาในที่สุด ในที่สุดหม่าซือหลงก็ปล่อยมือของเขาแล้วพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา ให้เวลาสิบวันในการตามหาไอ้สารเลวนั่นไม่อย่างนั้น ฉันไม่เพียงแต่จะฆ่าแกเท่านั้น แต่ยังรวมถึงสมาชิกในครอบครัวของแกด้วย ฉันจะไม่ปล่อยให้ใครรอด เมื่อได้ยินหม่าซือหลงกล่าวเช่นนั้น เจ้าของร้านยาก็กระตุกริมฝีปากอย่างรุนแรง เขาไม่มั่นใจว่าจะพบหยางเฉินภายในสิบวันหรือเปล่า อย่างไรก็ตามเพื่อความอยู่รอดเจ้าของร้านขายยาโค้งคำนับซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อขอบคุณหม่าซือหลง และสาบานกับเขาว่าตนจะตามหาคนที่ขโมยยาภายในสิบวันให้ได้ หม่าซือหลงรู้ดีว่าคงเป็นเรื่องยากที่จะหาคนที่ขโมยยาเพียงแค่อาศัยผู้ชายคนนี้ ทันทีหลังจากนั้นหม่าซือหลงก็ถาม คนที่ขโมยยามีลักษณะอย่างไร หลังจากได้ยินสิ่งนี้เจ้าของร้านขายยาจึงอธิบายทันทีว่าผู้ชายคนนั้นเป็นชายหนุ่มเขาดูธรรมดา เจ้าของร้านขายยาจำรูปร่างหน้าตาของหยางเฉินได้อย่างชัดเจนอีกฝ่ายเกือบฆ่าเขา และเป็นต้นเหตุให้หมาซือหลงเกือบฆ่าเขาเช่นกัน แน่นอนว่าเขาจะไม่เคยลืมรูปร่างหน้าตาของหยางเฉิน ถึงแม้จะสับใส่หมา เขาก็จำได้จนกว่าเขาจะตายดังนั้น เขาจึงอธิบายรูปร่างหน้าตา ส่วนสูงของหยางเฉินได้อย่างละเอียด หลังจากได้ยินสิ่งที่เจ้าของร้านยาพูด หม่าซือหลงก็ขมวดคิ้วทันที และมีคนปรากฏขึ้นในใจทันใดนั่นคือหยางเฉิน หม่าซือหลงพึมพำเด็กคนนั้นหรือเปล่า เมื่อเห็นสิ่งนี้เจ้าของร้านยาก็ถามอย่างระมัดระวัง ท่านอาจารย์หม่าท่านรู้จักไอ้สารอเลวนั่นด้วยหรือ หม่าซือหลงไม่ตอบแต่ครุ่นคิดอยู่ในใจ เป็นไปได้หรือเปล่า เขามาที่นี่เพื่อขโมยสมุนไพรบางที เขาอาจจะไม่ใช่คนที่ฆ่าผู้อาวุโสคนที่สองของคฤหาสน์ของเจ้าเมืองซวนหวู่ใช่ไหม ท้ายที่สุดแล้ว ถ้าเขาฆ่าผู้อาวุโสคนที่สองของเมืองซวนหวู่ เขาจะกังวลว่าเราจะไล่ตามเขาอย่างแน่นอน เขาจะต้องออกจากเมืองซวนหวู่ทันที และจะไม่กล้ามาที่นี่เพื่อขโมยสมุนไพรใช่ไหม แล้วใครล่ะที่ฆ่าผู้อาวุโสสองของเมืองซวนหวู่มันเป็นใครกันแน่ มีผู้แข็งแกร่งที่น่ากลัวอีกคนในเมืองซวนหวู่อีกหรือ กล่าวอีกในหนึ่ง ผู้แข็งแกร่งจากโลกบูโบราณบนได้มาถึงโลกบูโบราณกลางแล้วหรือ สีหน้าของมาซือหลงเริ่มเคร่งขรึมมากขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่าเขาจะต้องการทำความรู้จักกับผู้แข็งแกร่งจากโลกบูโบราณบนก็ตาม และยังต้องการให้พวกเขามาถึงโดยเร็วที่สุดอีกด้วย แต่ว่าเขายังไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจเลย หากผู้แข็งแกร่งจากโลกบูโบราณบนปรากฏตัวขึ้นมาจริงๆ นี่จะไม่เป็นผลดีสำหรับเขา บทที่ สามพันหกร้อยหกสิบสาม หลังจากการไตร่ตรองอยู่พักหนึ่ง มาซื่อหลงก็สั่งเจ้าของร้านยาทันที วาดรูปของผู้ชายคนนั้นออกมาตอนนี้ สำหรับผู้ที่ฆ่าผู้อาวุโสคนที่สองของเมืองซวนหวู่ มาซื่อหลงคิดไม่ออก ดังนั้นเขาจึงไม่มีทางเลือกแต่ต้องหยุดคิดเรื่องนี้ เดิมทีหม่าซือหลงกังวลว่าหลังจากการมาถึงของผู้แข็งแกร่งโลกบูโบราณบนแล้ว เขากับเกาเจิ้งชางจะหาที่หลบภัยร่วมกับผู้มีอำนาจในโลกบนก่อน จากนั้นจึงเริ่มปฏิบัติการกำจัดทำลายล้างกับบรรดาพวกเจ้าสำนัก เมื่อคิดว่าคนที่ถูกฆ่าคือผู้อาวุโสคนที่สองของคฤหาสน์เจ้าเมืองซวนหวู่ หากฆาตกรเป็นผู้แข็งแกร่งจากโลกบูโบราณบน ก็หมายความว่ามันจะเป็นเรื่องยากสำหรับผู้แข็งแกร่งที่เข้าร่วมกองกำลังกับเกาเจิ้งชาง เพียงสิ่งที่ทำให้เขากังวลมากที่สุดตอนนี้คือสมุนไพรที่ถูกเอาออกไป หลังจากผ่านมาหลายปีเจ้าสำนักคนก่อนของสำนักว่านหลงไม่พร้อมที่จะเก็บสมุนไพร แต่เก็บมันไว้และดูแลมันต่อไป หม่าซือหลงก็ระมัดระวังเช่นกันสำนักว่านหลงของพวกเขามีคัมภีร์ลับสำหรับการปรับปรุงวิถีบู๊ผ่านสมุนไพรนี้ ดังนั้นเขาจึงรอให้สมุนไพรนี้เติบโตจนถึงเวลาที่ดีที่สุด จากนั้นจึงจะหยิบมันมาใช้ปรุงยา สมุนไพรนั้นหลังจากได้รับการขัดเกลาผ่านคัมภีร์ลับพิเศษของสำนักว่านหลงแล้ว จะช่วยปรับปรุงระดับวิถีบู๊ของเขา การปรับปรุงจะไม่เป็นเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่อาจปรับปรุงทั้งแดนได้โดยตรง อาจเป็นไปได้ด้วยซ้ำว่าระดับวิถีบู๊ในปัจจุบันของหม่าซือหลง สามารถทะลวงผ่านไปยังระดับแดนนภาขั้นเจ็ดชั้นต้นได้โดยตรง และทำให้เขากลายเป็นผู้แข็งแกร่งในโลกบู๊โบราณบน เพื่อให้มั่นใจว่ายาจะให้ผลดีที่สุด ตลอดหลายปีที่ผ่านมาหม่าซือหลง จึงไม่เต็มใจที่จะเด็ดมันมา จึงปล่อยให้มันเติบโตต่อไปอีกสัก สองสาม ปี ตอนนี้กำแพงกั้นระหว่างโลกบูโบราณบน และโลกกลางกำลังจะพังทลายและหม่าซือหลง เริ่มลังเลเตรียมที่จะเลือกมันล่วงหน้าเพื่อปรับปรุงวิถีบู๊ของเขาเอง เมื่อเขาปรับปรุงระดับวิถีบู๊ของเขาได้สำเร็จ ในเวลานั้นเขาก็สามารถเพิกเฉยต่อเกาเจิ้งชาง และผู้แข็งแกร่งคนอื่นๆในโลกบูโบราณกลางได้ หม่าซือหลงฝันหวานหลายครั้ง โดยจินตนาการว่าเขาครองโลกบูโบราณกลางทั้งหมด และยังมีสถานะสูงในโลกบูโบราณบนอีกด้วย อย่างไรก็ตามหม่าซือหลงไม่เคยคิดเลยว่าก่อนที่เขาจะหยิบสมุนไพรด้วยมือของเขาเอง สมุนไพรก็จะถูกแย่งชิงไปเสียก่อน สิ่งที่ทำให้หมาซือหลงโกรธมากที่สุดก็คือคนที่เอาสมุนไพรออกไปนั้นน่าจะเป็นศัตรูตัวฉกาจที่สุดของเขาในตอนนี้นั่นก็คือหยางเฉิน ไม่นานหลังจากนั้นเจ้าของร้านขายยาก็ได้ดึงรูปลักษณ์ของมือดีคนนั้นออกมาแล้ว เมื่อหมาซือหลงเห็นใบหน้าที่คุ้นเคยนั้นความโกรธในใจของเขาก็ทวีความรุนแรงขึ้นและไฟก็เกือบจะระเบิดออกมาจากดวงตาของเขาทันใดนั้นเขาก็ทุบโต๊ะตรงหน้าเขาด้วยฝ่ามือพร้อมกัดฟันแล้วพูดว่าเป็นมันจริงๆไอ้สารอเลวหยางเฉิน หม่าซือหลงประสานมือของเขาเข้าด้วยกันหมัดของเขากำแน่นและเขายังคงคำรามอย่างไม่อาจควบคุมได้หยางเฉินฉันจะสับแกให้เป็นชิ้นๆเมื่อเห็นท่าทางโกรธเกรี้ยวและบ้าคลั่งของหม่าซือหลงเจ้าของร้านขายยาก็ตกใจมากจนสั่นไปทั้งตัวไม่แม้แต่จะกล้าที่จะหายใจ แต่ในขณะนี้จู่ๆหม่าซือหลงก็หันศีรษะไปมองเจ้าของร้านยาด้วยสายตาเย็นชาเด็กคนนั้นรู้ได้อย่างไรว่ามีพืชสมุนไพรนี้อยู่ในสวนหลังบ้านของร้านขายยา บอกความจริงฉันมาเดี๋ยวนี้แกไปแอบคุยกันกับเด็กสารอเลวนั่นมานานแค่ไหนแล้ว พวกแกสมรู้ร่วมคิดกันหรือเปล่า เมื่อเจ้าของร้านยาได้ยินเช่นนี้ก็ตกตะลึงทันทีนึกไม่ถึงว่ามาซื่อหลงจะคิดไปไกลถึงขนาดนั้นเขารีบคร่ำครวญแล้วอธิบายว่าท่านท่านเดาผิดไปแล้วฉันไม่ทราบว่าผู้ชายคนนั้นเป็นใครเลยด้วยซ้ำวันนี้ฉันเจอเขาครั้งแรก แต่เขาแค่ถีบพังประตูลับออกเป็นชิ้นๆแล้วก็พบสมุนไพรโดยตรงฉันไม่รู้จริงๆว่าเกิดอะไรขึ้นอาจารย์หมาคุณต้องเชื่อฉัน หมาซือหลงจ้องไปที่เจ้าของร้านขายยาอยู่นานเมื่อเห็นว่าผู้ชายคนนี้ไม่ได้โกหกในที่สุดเขาก็พูดอย่างเย็นชา อย่าลืมคุณมีเวลาแค่สิบวันเท่านั้นหากหาที่อยู่ของเขาไม่พบให้พาคนในตระกูลทั้งหมดมาหาฉัน